ยามเธอ จากไป ใจฉันตรง ปวดใจคืนคม ระทมอยู่ ขาดคน เคียงคู่ คิดถึงแต่เธอ ดวงใจ ที่รัก ฉันรักเธอ เธออยู่ไหนหนอ ฉันรอเธอ เฝ้าแต่ลง คอย คอยเธอชื่นชู รักเธอ รักคงมั่น ใจฉันเรียกร้อง ถ้าเธอนั้นเคียงคู่ ไม่เอ็นดูเลย ดวงใจ ที่รัก ฉันรักเธอ จิตใจพร่ำเพ้อจึงเอื้อนเอ่ย โอ้ยอดชูผู้เชย พี่ติ๋วไม่ดีค่ะ คิดถึงแต่เธอ พี่หญิงเหรอคะพี่หญิงยังไม่กลับน้องไม้กลับไป อันนั้นน้องยุ้ยน้องยุ้ย พี่ พี่หญิงเนี่ยเป็นคนกรรมการตัดสินนะออมตอนประกวดร้องนิสานวร ยินดีจังเลยได้มาเจอขอให้ทุกท่านมีความสุขแข็งแรง รวยๆทุกคนค่ะ รักเธอ รักคงมั่น ใจฉันเรียกร้อง ถ้าเธอนั้นเคียงคู่ ไม่เอ็นดูเลย ดวงใจ ที่รักฉันรักเธอ จิตใจพร่ำเพ้อ จึงเอื้อนเอ่ยโอ้ยอดชู ผู้เชย คิดถึงแต่เธอ โอ้ยอดชูผู้เชย คิดถึงแต่เธอ ขอบพระคุณมากค่ะ มีความโอ้ยขอบพระคุณค่ะนึกว่าจะไม่ได้ใช่โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ไม่รักอ้อมเลยอ่ะอือเนี่ยอุ้ยได้เงินตั้งร้อยนึงแน่ เดี๋ยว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  หนึ่งสองสามสี่ห้าพี่ไปแบ่งพี่พี่พี่ขออีกร้อยหนึ่งมันไม่ครบอ่ะ เขาไม่ครบคนให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย มามาให้อีกร้อยหนึ่ง นี่ครบคนหน่อยเอามาแค่นี้เหรอ ไปแล้วค่ะงวดนี้ออกเก้าแปดนะคะสวัสดีค่ะ